ขอเชิญท่านรับฟังการถามและตอบปัญหาการปฏิบัติธรรม ต่อไปครับ
ก่อนอื่นที่จะได้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติ อันเกี่ยวกับการ กำหนดอิริยาบถนั้น ก็ใคร่ที่จะพูด เตือนสติท่านนักศึกษาและนักปฏิบัติ เป็นเบื้องต้นไว้เพียงเล็กน้อยก่อน เรื่องการปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนทั่วไปถือว่าเป็นกิจการสำคัญ เรียกว่าเป็นแก่นของชีวิตของทุกๆคน เพราะว่าการที่เรามุ่งหน้าเข้ามาหาพระศาสนา ก็เพื่อจะมา ชำระ ความชั่วที่เกิดทางกายทางวาจาตลอดถึงทางใจ ให้หมดไปเท่าที่คุณธรรมความดี จะประหารหรือว่าฆ่าให้หมดไปได้ แต่ว่าเรื่องการบำเพ็ญความดีนั้น ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องลำบาก เป็นเรื่องที่จะต้องฝืนคติธรรมดา เพราะว่าคนทุกคนนี่ มีจิตใจตกอยู่ในกระแสของกิเลสทุกๆคน มากบ้างน้อยบ้าง ตามอัธยาศัย บุคคลที่หนักไปในทางราคะจริตก็ชอบไปในเรื่องสวยเรื่องงาม พวกหนักไปในทางโทสจริต ก็ชอบไปในเรื่องตีรันฟันแทงชกต่อยกัน อะไรเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เมื่อตนได้ชอบในอารมณ์ชนิดใด ก็มักจะเสาะแสวงหา อารมณ์ชนิดนั้นมาเป็นอาหารเพิ่ม หรือว่าเป็นการพอกพูน ความโลภคือตัวตัณหาเป็นต้นให้มันเจริญงอกงามขึ้น คราวนี้เมื่อความอยากคือตัวตัณหามีมากเท่าไร โลกก็เกิดความเดือดร้อนมากเท่านั้น เพราะท่านได้บอกไว้ว่านัตถิตัณหาสมานัตถิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ก็หมายความว่าแม่น้ำ จะเป็นยาวหรือใหญ่ประการใดๆก็ตาม ก็ยังมีอันเต็มด้วยน้ำได้ แต่ว่าความทยานอยากของบุคคล หาได้เต็มไหม แปลว่าได้เท่าไรก็ไม่เพียงพอ ขอบเขตหรือกิจการมีเพียงแค่นี้ก็ไม่เพียงพอเพียงแค่นั้น อย่างนี้แหละเป็นเหตุให้โลกเกิดความเดือดร้อน คราวนี้ความทยานอยากนั้นมันคู่กับความพลาดหวัง คราวนี้ถ้าหากว่าทยานอยากมากเกินไปไม่สมหวัง เมื่อพลาดหวังแล้ว ก็เป็นเหตุให้มีการต่อรอต่อเสียงกัน มีการทำลายซึ่งกันและกันขัดผลประโยชน์กันก็ อย่างที่ปรากฏอยู่นี่แหละ ดังนั้นสมุฏฐานสำคัญของการที่จะมาประหารกิเลส ให้หมดสิ้นไปได้ก็จำเป็นจะต้องเดินทางในทางพระพุทธศาสนา จริงอยู่แม้ในทางพุทธศาสนาจะได้พูด ถึงเรื่องของประการปฏิบัติไว้หลายแนว เช่นพูดถึงเรื่องประโยชน์ในโลกนี้ควรจะทำอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์ในโลกนี้ได้ ประโยชน์ในโลกหน้าควรจะทำอย่างไร พระองค์ก็สอนไว้เพื่อประโยชน์สำหรับ บุคคลผู้ที่ยังไม่มีวาสนาบารมีจะถึงธรรมขั้นสูงได้ แต่นี่ก็ตรัสไว้เพื่อ ต้อนรับบุคคลที่ยังไม่เคยมีอัธยาศัยถึงขนาดนั้น แต่ว่าการปฏิบัติแนวนี้ท่านเรียกว่าเป็นปริยายะคือโดยอ้อม ถ้าโดยตรงที่เป็นพุทธประสงค์แล้ว ที่นำมาที่พระองค์ได้นามว่า มหาการุณิโกหมายความเป็นผู้มีกรุณาใหญ่นะ ไม่ใช่พระองค์ช่วยพ้นทุกข์ ช่วยสัตว์ให้พ้นทุกข์เพียงแค่จากความจนมาเป็นคนมี หรือว่าจากคนไม่มียศมาเป็นคนมียศ จากคนไม่มีสรรเสริญมาเป็นคนมีสรรเสริญอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่เพียงแค่นั้น แต่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้วก็มุ่งที่จะลื้อสัตว์ขนสัตว์ หมายความว่าชักจูงรุนแนะวิธีการ ให้เดินตามบาทยุคนเข้าไปสู่ความสิ้นทุกข์นี่เป็นนิปริยายะ เป็นข้อปฏิบัติโดยตรงในทางพุทธศาสนา เมื่อสรุปสั้นๆแล้วก็หมายความว่าพระองค์ทรงถางทางกล่าวคืออริยมรรค หรือเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาปฏิบัติ เป็นข้อที่ปฏิบัติไปสู่ทาง วิสุทธิ คือความหมดจดได้อย่างแน่นอน แล้วก็หนทางปฏิบัติดังที่กล่าวนี้ไม่ได้มีอยู่ในที่อื่น มีอยู่ใน สติปัฏฐานสูตร โดยเฉพาะในพุทธศาสนานี้เท่านั้น แม้ว่าศาสนาอื่น ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องกล่าวถึงชื่อของศาสนา จะได้พูดเป็นเชิงโอนมาว่า ทุกๆศาสนาก็ดีทั้งนั้นแหละเพราะว่าชักนำให้คนทำดี อันนั้นก็ถูกอยู่ แต่ว่าจะมาพูด เทียบเคียงให้เป็นรูปร่างเหมือนกันคล้ายคลึงกันเป็นแบบฝาแฝดนั้นเป็นไปไม่ได้ พระพุทธศาสนานี่เป็นการชักจูงคนให้สิ้นทุกข์ได้แท้จริง ไม่ใช่สุขธรรมดา เพราะว่าถ้าหากว่าช่วยคนให้เพียงให้ได้เป็นคนมีเงินเป็นคนเกิดในสวรรค์ เป็นคนเกิดเป็นพรหม ความสุขเพียงแค่นั้นมันอยู่ในขันธ์เนี่ย ยังตกอยู่ในขันธ์ ท่านบอกว่าถ้าหากว่าความสุขอันใด ยังตกอยู่ในสภาพของความเป็นขันธ์แล้วแล้วก็ ต้องเป็นทุกข์ทั้งนั้น ไม่พ้นจากความเป็นทุกข์ไปได้ ดังจะเห็นได้ เมื่อ กำลังมีชีวิตเสวยความสุขอยู่ในมนุษย์ก็ดี ในเทวดาและในพรหมก็ดีเราก็ว่าเป็นสุขเพราะเรามองไม่เห็นเนี่ย แต่ครั้นี้พอจุติหรือตายจากนั้นมาแล้วก็จะเห็นแล้ว เห็นว่าเป็นทุกข์ มรณะปีทุกขัง แต่ถ้ามีตาหรือมีญาณเรียกว่าวิปัสสนาญาณสูงกว่านั้นขึ้นไป ก็จะเห็นว่าขันธ์นี่ สุขเวทนาเนี่ยเป็นขันธ์ จะอยู่ในภูมิใดภพใดภูมิใดก็ตาม ก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น อันนี้เราเห็นกันไม่ได้ นอกจากการปฏิบัติตามมรรคมรรคาทั้ง8นี้แล้ว ก็ไม่มีทางที่จะเห็นความทุกข์อย่างที่ว่านี้ได้เลย ที่เราพูดกันเสมอไปหรือในที่ที่ทั่วไปบอกว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์น่ะ ฉันเบื่อโลกแล้วเป็นทุกข์เป็นทุกข์นั่นมันทุกข์ธรรมดาเป็นความรู้สึกก็จำไว้เฉย ไม่ใช่ทุกข์ที่ว่านี่ สำหรับทุกข์ที่ว่านี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ยากมาก เพราะจะต้องพยายามหาอุบายวิธี ถาม ตอบกันอยู่ทุกๆวันนี่แหละก็ยังหาทางได้ยากเต็มที ดังนั้นสำหรับวันนี้อาตมาก็ใคร่ที่จะ ได้อนุสนธิสืบต่อจากครั้งที่แล้ว พูดถึงเรื่องของการที่จะเข้าไปกำหนดรู้ พูดในอิริยาบถเนี่ย พูดถึงอิริยาบถเนี่ยหมายถึงการเดินเป็นต้นเนี่ย เป็นแม้ว่าจะเป็นอารมณ์หรือว่าเป็นอิริยาบถชนิดธรรมดาก็ตาม แต่ว่าเป็นเรื่องกำหนดได้ยากมาก ที่คุณโยมได้กล่าวครั้งที่แล้วว่า เท่าที่ก้าวการเดินขึ้นต้น หรือเอาอิริยาบถภาพขึ้นต้นนะ ก็เพราะเหตุผลว่า เกี่ยวกับว่าอิริยาบถปัปพานี้เป็นวิปัสสนาล้วนด้วย นั่นประการหนึ่ง แล้วก็เป็นอารมณ์ที่หยาบกำหนดได้ง่ายกว่าปัปพาอื่น นี่เป็นประการที่สอง แล้วก็ประการที่สามที่ควรกำหนด ก็หมายความว่าการเดินเอาขึ้นหน้านั่นก็เพราะว่าการเดินนี่มีประโยชน์มาก พระโยมได้อธิบายไว้ ดังนั้นพูดถึงการเดินนี่ท่านจึงถือว่าเป็นการจงกรมหรือว่าเป็นการกำหนดกรรมฐาน ชนิดหนึ่ง แต่นี่สำคัญมีวันหนึ่งว่านักปฏิบัติทุกคน เมื่อได้ศึกษาอารมณ์ปฏิบัติเข้าใจแล้ว จนกระทั่งมา เรื่อง ปริโภทกังวลทุกอย่างหมดแล้วก็เข้ามายอมตัวปฏิบัติ โดยยึดถือเอาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตร คราวนี้วิธีการที่จะเข้าไปกำหนดให้รู้ ในอิริยาบถที่เดินนั่นนะ คุณโยมก็ได้เล่ามาเป็นลำดับ คราวนี้อย่างไรก็ตามพูดถึงเรื่องการกำหนดนั่นนะ ก็ยังไม่แจ่มชัดอยู่นั่นเองว่าทำอย่างไรดี เราจะจึงทำวิธีการเพิก หรือหาอุบายวิธี ในการที่ แยกให้เขาไปเห็นว่าอันนี้เป็นรูปไม่ใช่เรา หมายความว่าการไปนี่เป็นรูปไม่ใช่เรา ให้เห็นลงไปได้อย่างแท้จริงเนี่ย จนถึงความเป็นวิสุทธิได้อยากจะขอซ้ำตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เป็นผู้เรียกผู้ต่อจะได้ถามต่อไปอีก เนี่ยอาตมาก็ใครจะขอโอกาสจากคุณโยม อาจารย์แนบก็เข้าใจว่าคงจะ ได้รับความ กรุณาช่วยให้วิทยาเป็นทานแก่ท่านผู้สนใจในการฟังทุกท่าน อยากให้คุณโยมได้เล่าตรงนี้สักนิดหนึ่งเป็นการซ้ำแต่ว่าดีอาตมาเห็นว่าเป็นประโยชน์มาก พูดถึงการไปเนี่ย เราจะตั้งใจยังไงอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งใจยังไง <coughs>
ท่าน จะตั้งใจหรือว่าจะ
ท่านอาจารย์จะถามถึงเรื่อง <coughs> ถ้าการปฏิบัติเนี่ย ต้องมีโยนิโสมนสิการสำคัญใช่ไหมคะ
ก็ใช่แต่โยมได้พูดกันมาแล้วนะ
เจ้าค่ะนั่นจริงค่ะ <coughs> แต่ว่าเราต้องเท้าความมาสักหน่อย แล้วถึงจะมาถึงความตั้งใจใช่ไหมคะ
ใช่โยมลองเท้าให้ดูที่คือเท้ายังไงเท้าความมา
เท้าอ่ะ ความเข้าใจนะเจ้าค่ะ
เริ่มพร
ในการเดินน่ะเข้าใจที่จะใช้อารมณ์ปฏิบัติในการเดิน นะคะ
เริ่มพร
เนี่ย อันนี้ก็หมายถึงว่า ต้องมีโยนิโสมนสิการเรื่อย นะคะ
เริ่มพร
คนที่จะปฏิบัติเนี่ยต้องมีติดตามอยู่เรื่อยแหละ ทุกๆอารมณ์ไปแหละ เพราะงั้น ทีนี้เวลาเดินเนี่ย เราจะทำความเข้าใจอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
เริ่มพร
เราจะทำความเข้าใจอย่างไร ถึงจะเป็นปัจจัย ให้ปัญญาเกิดนะคะ เข้าไปรู้ความจริง ตาม พุทธประสงค์ที่จะต้องการให้รู้น่ะ นี่ ทีนี้เราก็จะไม่พูดถึงแล้วว่าเรื่องกรรมฐานน่ะ
ใช่โยม
คือนามรูปเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่โยมใช่
มันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องศึกษาให้รู้เราก็รู้แล้วถึงได้ลงมือปฏิบัติได้ ทีนี้ในการที่เรา เดินเวลาที่เราจะเดินเนี่ย กิเลสนี่ก็อาศัยการเดินใช่ไหมเจ้าคะ
เริ่มพรใช่
โลภะโทสะโมหะก็อยู่ที่การเดินนี่แหละ ก็ได้ เพราะตามหลักน่ะ กิเลสน่ะ อยู่ที่ความรู้สึกนะคะ อาศัยเกิดขึ้นที่ความรู้สึกในอารมณ์อันหนึ่งอันหนึ่ง เวลาที่จิตไปรู้สึกอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ความรู้สึกอันนั้นน่ะ จะมีกิเลสอาศัยเข้าไปอยู่ด้วยหรือเปล่า อย่างนี้อันนี้อย่างหนึ่งนะคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนอย่างที่หนึ่งอย่าเพิ่งเลยไปโยมเดี๋ยว คือว่าเท่าที่เคยถามมาว่าการเดินเนี่ย ที่จริงก็เป็นธรรมะหรือเป็นอารมณ์ของกรรมฐานอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ก็ มีกิเลสเข้าไปอาศัยการเดินนี่เกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
ซึ่งเรียกในแนวสติปัฏฐานสูตรก็ว่าวิปลาสธรรม แต่คุณโยมได้บอกว่า ทั้งความโลภ แล้วก็ทั้งความโกรธ เรียกว่าทั้งโลภะและโทสะแหละ ก็สามารถจะไปอาศัยอารมณ์ชนิดนี้เกิดขึ้นได้
เจ้าค่ะ
ก็รู้สึกว่ามัวนิดหนึ่งขอโยมได้กรุณาขยายนิดว่า โลภะอาศัยการเดินเกิดอย่างไรโทสะอาศัยการเดินเกิดอย่างไร ขอต้องมีทั้งนิดนะโยม
นั่นจริงค่ะ <coughs> คือว่า นี่เราก็ทำความเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เป็นบอล
อยู่ที่ความรู้สึกนะคะ
เป็นบอล
เพราะมีความรู้สึกขึ้นในอารมณ์ใด กิเลสก็อาศัยความรู้สึกอันนั้นและการที่เราจะละกิเลสเราก็ต้องละที่ความรู้สึกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยมันใช่
ความรู้สึกนี่ จะเป็นที่อาศัยกิเลสหรือเปล่า ธรรมดาของผู้ปฏิบัติน่ะ ก็ต้องใช้ความรู้สึก ที่ไม่ให้กิเลสเข้าไปอยู่ด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่บอล
อันนี้ถึงจะเข้าถึงวิสุทธิได้ และอีกประการหนึ่ง การทำเจริญวิปัสสนาเนี่ย ปัญญาจะเกิดได้ ก็ต่อเมื่อ ข้อปฏิบัติของเราเนี่ย กันกิเลสออกไปซะก่อนใช่ไหมคะ ไม่ให้กิเลสขึ้นมาอาศัย บัง ในความรู้สึกในอารมณ์นั้นให้ผิดไป นี่เราต้องอาศัยต้องกันกิเลสเสียก่อนและปัญญาถึงจะเกิดได้ กิเลสกับปัญญาจะเกิดในอารมณ์เดียวกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่
นั่นเองค่ะทีนี้เราจะต้องกันกิเลสออกจากความรู้สึกในอารมณ์นั้นเสียก่อนและปัญญาถึงจะ อาศัยความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น ได้ ประกอบด้วยปัญญาหรือประกอบด้วยกิเลส ทีนี้เมื่อย้อนกลับมาถึงการเดิน ทีนี้การเดินเนี่ยการปฏิบัติเนี่ย เดินเนี่ย เดินเป็นปัจจัยแก่โลภะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โยมไม่บอล
เดินอย่างไรเป็นปัจจัยแก่โทสะอย่างไร อิริยาบถเก่าที่เราเดินไป นะคะ
เป็นบอล
เมื่อเราเดินไปเนี่ย พอนานเข้าก็ เป็นปัจจัยให้เกิดโทสะ คือเรารู้สึกไม่สบายแล้ว เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
พอเดินใหม่ๆไม่เป็นไร
เจ้าค่ะพอรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์แล้ว พอรู้สึกว่าเป็นทุกข์แล้วเนี่ยเราก็ไม่ชอบใจแล้ว ในอิริยาบถเดินนั้นเพราะมันไม่สบาย
อ๋อเป็นบอลเป็นบอล
นะคะอย่างนี้ และทีนี้ ส่วนโลภะล่ะ โลภะก็อาศัยอิริยาบถเดินนั่นเอง เมื่อเรานั่งเมื่อย ใช่ไหมคะ
เป็นบอล
เราก็ลุกขึ้นเดิน การที่เราลุกขึ้นเดินเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ทำความรู้สึกให้ถูกเราก็ต้องรู้สึกว่า เดินเนี่ยเพื่อจะให้เป็นสุข
อ๋อสบายดี
เจ้าค่ะ
หายเมื่อย
เจ้าค่ะหายเมื่อย
อ๋อ บอล
อย่างนี้ก็มีอยู่ทุกอิริยาบถ อย่างนี้ทุกอิริยาบถเลย แล้วก็ที่ไม่รู้ว่าเดินนั่นน่ะใครเดิน
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเดินนั้นน่ะเป็นรูป หรือเป็นนามเป็นอะไรมันเป็นอะไรหรือมันเป็นสัตว์ เป็นบุคคลเป็นเราเป็นตัวเป็นตน
เชิญพร
ใช่ไหมคะอย่างนี้ไม่รู้ความจริงในการเดินนั่นเอง
อ๋อ
ว่าการเดินเนี่ยมันเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นโมหะ
ใช่ อ๋อ
อยู่อย่างนี้ทุกอิริยาบถเลย
แหมจะวิปลาสนี่เป็นทั้งสามหน่อเลยเป็น
นะคะ
เรียกว่าเป็นเง่าเป็นเง่าหรือเป็นมูลใหญ่ อ๋อ
ทีนี้ ส่วนโทสะน่ะ ไม่สำคัญ นะคะ ทำไมฉันต้องว่าอย่างนั้น โทสะน่ะไม่สำคัญหรอกโทสะมันเป็นทุกขสัจ
อาตมานึกว่าสำคัญเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะมันสำคัญเวลาที่เกิดขึ้นแล้วน่ะใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นพร
มันสำคัญแต่ว่าโทสะเนี่ยมันเป็นทุกขสัจนะเจ้าค่ะ ไม่ใช่เป็นตัวเหตุ
อ๋อเป็น
โลภะเป็นตัวสมุทัยสัจเป็นเหตุให้เกิดทุกขสัจ
เป็นพร
นะคะนี่อันนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราละโลภะได้แล้ว ก็โทสะก็ไม่ต้องสงสัยละ เพราะว่าโทสะเกิดเพราะโลภะ ถ้าในที่นั้นไม่มีโลภะแล้วก็โทสะก็ไม่มีเหมือนกัน
ก็ใช่ละโยมคือรากเหง้าไม่มีหรือปัจจัยไม่มี
นะคะ ทีนี้โลภะกับโทสะ จะไม่มี ได้อย่างไรโลภะกับโทสะนี่อาศัยอวิชชา โมหะใช่ไหมคะเกิดขึ้นแล้วโลภะกับโทสะจะไม่มีก็ต้องทำลายอวิชชา
ใช่โยม อ๋อทำลายรากเขาเลย
เจ้าค่ะทำลายรากทำลายด้วยอะไร ด้วยสติสัมปชัญญะ เพราะการทำสติปัฏฐานต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่
เมื่อสติสัมปชัญญะเข้าประกอบในอารมณ์นั้นแล้วโลภะกับโทสะก็เกิดไม่ได้ในที่นั้น นี่
อ๋อเท่ากับว่าเจ้าโมหะนี่เป็นแว่นหรือว่าเป็นความมืดบังให้เจ้าสองตัวทำงาน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อโลภะโทสะเกิดไม่ได้ในที่นั้นแล้วใช่ไหมคะ
ได้บอล
ที่แสดงว่าโลภะโทสะก็พินาศไปในสติปัฏฐานน่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อภิชาโทมนัสสังวินยโลเกอภิชาโทมนัสสัง
เจ้าค่ะ ไม่ได้พูดถึงโมหะเลย
อ๋อ
สติปัฏฐานทำไมไม่พูดถึงการละโมหะเลยใช่ไหมคะเพราะการทำสติมีสติสัมปชัญญะนั่นมาเป็นทำลายตัวโมหะอยู่แล้ว
ได้บอล
ใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่
อวิชชาและโทมนัสเมื่อเหตุมันพินาศไปแล้วไม่มี อโลภะโทสะที่เป็นผลก็ไม่มี ก็ยังไม่มีอยู่เอง เอาละ
ก็นี้
นี่เราพูดถึงเหตุผลกัน
เรียนพรที่นี่ก็โยมก็อธิบายก็รู้สึกว่าพอมีทางจะมองเห็นได้
นะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแล้วทีนี้ทำยังไงเราถึงจะไม่ให้กิเลส คือโลภะและโทสะนี้เกิดได้ในอารมณ์นั้น
นั่นแหละอันนี้วิธีนี้สำคัญ
เจ้าค่ะเพราะว่า ต้องอาศัยอารมณ์เป็นปัจจัยใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่
อารมณ์เป็นปัจจัยให้ละกิเลสก็ได้ อารมณ์เป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสก็ได้นี่มีสองอย่างทีนี้ทำยังไงล่ะ มีอะไรหรือเราจะทำความรู้สึกยังไงในการเดินนั่นน่ะ เราก็ต้องหาอารมณ์ไอ้ที่โลภะเข้าไม่ได้
แต่โทสะโมหะเข้าได้ไม่เป็นไร
แล้วค่ะอ้าวก็สติสัมปชัญญะมันไม่มีแล้วมันมีอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
อ๋อ เรื่องพร
เมื่อทีนี้โลภะเนี่ย สติสัมปชัญญะนั่นไอ้ตัวโมหะนี่ที่จริงก็เป็นทุกข์สัจนะเจ้าค่ะ
นั่นสิโยม
นั่นเลยค่ะนั่นแหละ แต่ทีนี้ก็ เพราะในที่นั้นน่ะ เมื่อมีสติสัมปชัญญะน่ะทำลายโมหะอยู่แล้วนะเจ้าค่ะ ทีนี้ทำยังไงล่ะถึงจะไม่ให้โลภะเข้าได้
แต่เรื่องทำยังไงเนี่ยอาตมาก็ต้องถามโยมแน่แต่ว่าอยากจะถามว่า
เจ้าค่ะ
เหตุกับผลเนี่ย อะไรสำคัญกว่ากันโยม
เหตุสำคัญ
เหตุสำคัญกว่า
เจ้าค่ะ เหตุสำคัญ
แล้วก็พูด
ทำทั้งหลายไหลมาจากเหตุนี่เจ้าค่ะ
อ๋อแต่นี้พูดถึงการ ที่จะเข้าไปรู้เนี่ยเราต้องรู้เหตุหรือว่าต้องละเหตุ
รู้เหตุหรือยังไม่รู้ไอ้การรู้เหตุนี่ก็ต้องปัญญาแล้วถึงจะรู้นะเจ้าค่ะ
นั่นที่ว่าเหตุกับผลเนี่ย
นะแต่นี้ เราไม่ได้เวลานี้ พูดถึง เพื่อจะให้ทำเพื่อให้ปัญญาเกิด นะเจ้าค่ะแต่ว่าการที่จะทำให้ปัญญาเกิดเนี่ย
เชิญพร
เราจะต้อง ทำลายกิเลสที่จะมาอาศัยในอารมณ์นั้นซะก่อน และปัญญาถึงจะเกิดได้ แล้วนี่ทำยังไง เราจะทำยังไงถึงจะไม่ให้ โลภะอิริยาบถใหม่นี่สำคัญเจ้าค่ะ ที่ท่านบอกว่าอิริยาบถเนี่ยปิดบังทุกข์นะไม่ใช่อิริยาบถเก่า
ใช่ใช่ เชิญพร
ใช่ไหมคะ
เชิญพร
อิริยาบถใหม่ทีนี้ปิดบังทุกข์ทุกข์นี่เป็นตัวสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ เป็นตัวอริยสัจทีเดียว
ก็น่าจะวางไว้ข้างต้นนะไม่วางไว้ที่สองได้
ไหนคะ
ทุกข์ก็โยม
วางไว้ที่สองเลย
ทุกข์ทุกข์สมุทัยวางข้างต้นใช่
เนี่ยค่ะอ๋อผลเนี่ยค่ะ
นั่นคือ
คือว่า พระ สุขุมมากเรื่องเหตุนี่
อ๋อเชิญพร
เพราะงั้นผลเนี่ยมันปรากฏอยู่เกลื่อนกลนไปแล้ว แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายน่ะไม่รู้ไม่เห็น เพราะงั้นก็จึงเป็นอวิชชาอีกเหมือนกัน อวิชชาก็บังอีกใช่ไหมคะ
อ๋อ เชิญพร
บังซะไม่ให้เห็นว่าเป็นทุกข์ ทีนี้เราเวลาเราจะเดินเนี่ย เราจะทำความรู้สึกอย่างไรทำความเข้าใจอย่างไรใช่ไหมคะ
เนี่ยตรงนี้สำคัญมากโยมสำคัญมาก
นะคะ นี่ถ้างั้น วิธี ที่ เคยใช้ในการปฏิบัติ
เชิญพร
ดิฉันก็เคยสั่งว่า ถ้าไม่จำเป็นแล้วไม่ให้ใช้อิริยาบถ ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่จำเป็นแล้วไม่ให้ใช้อิริยาบถ
ไม่ให้ใช้อิริยาบถนะคะเพราะอะไร อิริยาบถที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสองอย่าง
อ๋อ
เกิดขึ้นด้วยกิเลสอย่างหนึ่ง
เชิญพร
เกิดด้วยอำนาจกิเลสอย่างหนึ่งเกิดด้วยอำนาจวิบากอย่างหนึ่ง ทุกข์นี่ยังมีสองอย่าง
อ๋อยังมีสองอย่างอีก
เดี๋ยวค่ะทีนี้ไอ้การเกิดด้วยอำนาจกิเลสเนี่ยก็พอจะเห็นกันง่ายหรอก จะเดินไปหาอะไรจะเดินไปหาอะไรกินจะเดินไปดูหนังจะเดินไปดูไปฟังอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ไปฟังเสียงฟังดนตรีไปฟังหรือจะเดินไปเพื่ออะไรก็แล้วแต่ ที่อาตัณหานั่นเป็นปัจจัย ที่ตัณหาเป็นปัจจัยก็เพราะเหตุว่าโมหะไม่รู้ก็เข้าใจว่าถ้าเราได้เห็นรูปดีๆเสียงดีๆกลิ่นดีๆใช้อารมณ์ที่เราชอบใจใช่ไหมคะนี่อันนี้ถ้าอารมณ์ที่เราชอบใจแล้วก็ดีเนี่ยอย่างนี้เพราะฉะนั้นเหตุเนี่ยก็สุขุมมากกว่าผลนั่นน่ะปรากฏอยู่ท่านจึงให้กำหนดผลรู้ผลแล้วจึงสาวมาหาเหตุ
ที่จริง เชิญพร
ว่าอันนี้มาจากไหน
คราวนี้คุณโยมก็เคยพูดมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
นะคะ
พูดถึงว่าอิริยาบถเนี่ย เราจำเป็นก็ใช้
เจ้าค่ะ
ไม่จำเป็นอย่าไปใช้
นั่นดีค่ะถ้าที่ฉันได้เรียนมาแล้วให้ทราบมา
คราวนี้คำพูดคำนี้นะพอจะเทียบอันนี้ได้ไหม คือหมายความว่าที่ไม่จำเป็นแล้วใช้เนี่ยเช่นว่า ตามปกติธรรมดาเราก็ไม่ได้เดินไม่ได้นั่งหรอก
เจ้าค่ะ
แต่เราก็ไปขืนเดินขืนนั่งมันผิดปกติธรรมดา
ไม่ใช่เราเดินไปด้วยอำนาจกิเลสที่มันต้องการให้เดิน
คืออย่าง
ต้องการให้นั่งใช่ไหมคะอย่างนี้
เรียกว่านั่งเลยนั่งเพราะตัณหา
เจ้าค่ะ ก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นไปด้วยวิบากแล้วก็การนั่งนอนยืนเดินในพระอรหันต์ก็มีนี่ค่ะ
มีโยมมีใช่
ใช่ไหมคะแต่ไม่มีกิเลสไม่ใช่ไปด้วยอำนาจกิเลส ไปด้วยอำนาจวิบาก
แต่ถ้าการนั่งการนั่งการนอนของเราเนี่ยก็คงไม่ใช่วิบากโยม
ถ้าเราไม่รู้ความจริงเนี่ยวิบากทั้งนั้นแต่วิบากเนี่ยเมื่อเราไม่รู้แล้วมันเป็นปัจจัยแก่กิเลส
อ๋อ
ใช่ไหมคะ วิบากเป็นปัจจัยแก่กิเลสกิเลสเป็นปัจจัยแก่กรรมกรรมเป็นปัจจัยแก่กิเลสอีก
ก็มันก็วน
นี่วัฏฏะมันวนอยู่อย่างนี้
ใช่วนอย่างนี้
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อยู่ที่อิริยาบถนี่แหละ
เดี๋ยวก่อน
ก็เป็นวัฏฏะได้
เดี๋ยวก่อน อ๋อ เดี๋ยวก่อน
ทีนี้เรานะคะทีนี้เราจะทำยังไงเราจะกันกิเลสซะก่อนเพื่อ ให้ปัญญาเกิดให้โอกาสแก่ปัญญาจะได้เกิดเห็นความจริงใช่ไหมคะ
เดินก่อนเดินก่อน
มีรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลเป็นต้น นะคะอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะต้อง กันยังไงล่ะแล้วก็อย่าใช้กิเลสด้วยอำนาจกิเลสอย่าใช้อิริยาบถด้วยอำนาจกิเลส
นั่นที่ตรงนี้อาตมาใครจะ
ถ้าใช้ด้วยอำนาจกิเลสแล้วกิเลสก็ไหลอยู่ในอิริยาบถนั้นความรู้สึกนั้นก็ประกอบไปด้วยกิเลสปัญญาก็ไม่มีโอกาสละ
ใช่ใช่
ในนั่งนอนนั่นนะคะในอิริยา
คือไม่ความไฟดำไฟขาว
เจ้าค่ะ
เมื่อดำเข้าขาวเข้าไม่ได้
ทีนี้เราจะต้องให้กิเลสนั้นห่างทำยังไง ถึงได้บอกว่าถ้าเราจำเป็นใช่ไหมคะ
เชิญพร
เราจะเดินเพื่ออะไร นี่ถ้าเดินเพื่อแล้วก็ ของเรานี่อาสวะมันไหลอยู่เรื่อย
อ๋อ
แล้วค่ะ
เชิญพร
มันก็กิเลสมันก็ไหลไปตามอิริยาบถนั้นอยู่แล้ว นี่ถึงได้บอกว่าให้เราเดินเวลาเราจะเดินเนี่ยให้รู้ซะก่อน เดินด้วยอำนาจวิบากว่ามันต้องเดินเพราะธรรมดาคนเรามันต้องเปลี่ยนอิริยาบถ นะคะทำไมที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้ ทุกข์มันต้องบีบคั้น นี่ ทุกข์มันบีบคั้น ลักษณะของทุกข์ใช่ไหมเจ้าคะ
มันทำความรู้สึกอย่างนั้น
เจ้าค่ะคือว่าเราก็รู้ว่าอ๋อ อิริยาบถนั่งเนี่ยเกิดทุกข์แล้ว นี่รูปนั่งนี่แหละเกิดทุกข์แล้วใช่ไหมเจ้าคะ
เชิญพร
เมื่อรูปนั่งเกิดทุกข์แล้วเราก็จะต้องเดินให้ทำความรู้สึกว่าอย่างนี้ไม่ใช่อยากเดิน เนี่ยเมื่อจะต้องเดินแล้วทีนี้ก็ เดินนะคะเดินจะต้องเดินเราจะต้องเดินเพื่ออะไรล่ะ เพื่อสบายถ้าเราทำความรู้สึกว่า เพื่อจะสบายไม่ได้แล้ว
การมนสิการผิดอีกแล้ว
เนี่ยค่ะมนสิการผิดแล้วกิเลสก็เข้าอาศัยการเดินนั้นทันทีนี่ ทีนี้เราจะต้องทำความรู้สึกว่าเดินเพื่อแก้ทุกข์ นี่ ต้องทำความรู้สึกอย่างนี้